สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณตอนนี้กันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ8ไม้ เด็กถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่3เหรียญทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกันต่อโอ้มีไพ่ The Temperance นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles หลุดออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เป็นไพ่ Nine of Wands ไพ่ The Hermit ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Four of Wands อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่4ถ้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะเท่าที่ดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะยังพอมีโอกาสที่ยังจะเป็นคู่กันได้หรือยังมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการที่จะเชงนะครับกับความรักความสัมพันธ์ได้อยู่พอสมควรคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์นั้นยังพอประคับประคองไปได้นะครับมันอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาหรือมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นในทิศทางที่แบบดี 100% แต่อย่างน้อยมันก็ยังพอมีโอกาสที่เขายังจะเลือกเราหรือยังเห็นเราเป็นตัวจริงหรือว่ายังมีโอกาสที่จะยังเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหรือเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวเรานะครับและเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ดีกับเราอยู่อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยังมีความมั่นคงต่อกันและกันได้แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่ใครยังรอคอยความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังพอมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาตัวคุณได้อยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ต้องแบบให้โอกาสกันและกันอีกสักนิดหนึ่งเนาะมีโอกาสที่เขาจะกลับมาแบบกระทันหันทันด่วนเลยทีเดียวเนาะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็อย่านอยเกินไปนะครับแล้วก็อย่าพยายามคาดหวังกับความสัมพันธ์หรืออย่าเปรียบเทียบมากเกินไปต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักความสัมพันธ์มันต้องขึ้นอยู่กับความเข้าใจ การเรียนรู้และการปรับทิศทางกับในเรื่องของความรักนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะค่อยๆดีขึ้นแล้วค่อยๆปรับและเรียนรู้กันไปความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสลงตัวได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคิดอะไรยังไงกับเราตอนนี้กันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ ใบนี้นะครับ8ไม้8ไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับอารมณ์ความรู้สึกความพุ่งพล่านของเขาเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีความคิดที่อาจจะคิดถึงคุณมีความรู้สึกที่อยากจะมี passion กับตัวคุณอยู่หรือเขาอาจจะส่งข้อความหาคุณก็ได้สำหรับใครที่อาจจะมีความรู้สึกว่าถามไปแล้วเขาไม่ตอบกลับโทรไปแล้วเขาไม่ตอบกลับเขาไม่โทรกลับหรือว่าอะไรแบบนี้อาจจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างข่าวสารกับตัวเขาเนี่ยเหมือนเขากำลังจะ ส่งข้อความหาคุณหรือเขาอาจจะติดต่อสื่อสารกับคุณมากขึ้นหรือเขาอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะแบบอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมานะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะเขาอาจจะกลับมาอย่างกระทันหันก็ได้เช่นกันนะครับมันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงกับไพ่ของการที่มีข่าวสารหรือบางสิ่งบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นนะแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ปุบปับปุ๊บปั๊บก็มาเลยอะไรประมาณนี้ก็อาจจะแบบต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนแปลงนะครับในบางสิ่งบางอย่างให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งบางทีเนี่ยความรักความสัมพันธ์ช่วงแรกอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆห่างๆหายๆบ้างจากไพ่ The Hermit The Hermit เนี่ยขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับเท่าที่ทำเนี่ยราศี สิงห์เนี่ยเป็นราศีที่5ที่ผมทำใช่ไหมครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ The Hermit มาเกือบทุกราศีเลย5ราศีเนี่ยน่าจะมี Hermit เกือบหมดเลยนะครับน่าจะมี4ราศีเลยมีแค่ราศีเดียวที่ไม่ได้ขึ้นนะครับ The Hermit แปลว่าการคิดการตกผลึกการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูเหมือนกับไตร่ตรองตึกตรองทบทวนอยู่มันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนมีอะไรที่แบบปุ๊บปั๊บหรือหวือหวาอะไรแบบนี้ครับเหมือนเขากำลังเงียบนิ่งไปก็จริงมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับแล้วก็คิดวิตกกังวลไปว่านอยไปว่าแบบเหมือนเขาไม่ใส่ใจเขาไม่โอเคกับเราเหมือนเขารู้สึกเงียบนิ่งห่างหายอะไรแบบเนี้ยมันมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราไม่ถูกตอบโจทย์แหละนะครับแล้วเราก็จะคิดไปว่าแบบเขาไม่รักเราหรือเปล่าหรือเขามีคนอื่นหรือเขาไม่สนใจเราแล้วหรือเขาเปลี่ยนไปใดๆมันมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า เราก็ค่อนข้างเปรียบเทียบแหละอย่างที่บอกเนาะแล้วก็นอยด้วยว่าแบบเหมือนเขาไม่ดูแลเอาใจใส่เราเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ค่อนข้างดูเหมือนเนกาทีฟบ้างนะครับบางคนก็อาจจะประชดประชันบ้างอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเพราะรู้สึกเหมือนเขาไม่ค่อยใส่ใจเราแต่จริงๆเนี่ยการที่เขานิ่งหรือเขาเงียบเนี่ยจริงๆเขากำลังคิดหรือกำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ตกผลึกอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะยังไปต่อหรือเขาอาจจะแบบ ขอห่างหรือเขาอาจจะแบบเหมือนรอดูพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้เลยทำให้เขาอาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการทบทวนอะไรแบบเนี้ยนะครับมันอาจจะทำให้ตัวเราอ่ะค่อนข้างดู negative นั่นแหละอย่างที่บอกไปแล้วก็รู้สึกว่า ไม่โอเคแหละกับความสัมพันธ์เนาะ Nine of Wands เนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่า เขารักไปนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราเจ็บไปมันเลยทำให้ความรู้สึกของเราดูเป็น negative ค่อนข้างเยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ยเราต้องพยายามลดในเรื่องของ passion ของเราลงนะครับและก็อย่าคาดหวังจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับเพราะเราอาจจะแบบมีทัศนคติมีความนอยอยู่ในนั้นเลยทำให้เราแบบค่อนข้างแบบมองอะไรไปในทางลบเกินไปนะครับเราก็พยายามอย่าคิดมากอย่า sensitive เกินไปให้เราค่อยๆปล่อยวางค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาอาจจะยังมีโอกาสที่ยังจะรักเราอยู่อย่างที่บอกนะว่าไพ่บอกว่าเขายังเห็นตัวเราอ่ะเป็นตัวจริงอยู่เพราะมีไพ่ The Empress อยู่ The Empress เนี่ยแปลว่าเขายังเห็นคุณเป็นตัวจริงสำหรับเขานะครับและเขาอาจจะยังมีความมั่นคงต่อคุณอยู่ก็คือไพ่ใบนี้4ไม้ สี่ไม้คือความมั่นคงความจริงใจการปักหลักนะครับส่วนไพ่ The Empress คือไพ่ของความเป็นตัวจริงนะครับไพ่ของการที่เขายังเลือกเราหรือยังเป็นอะไรที่ยังมองเราไปในมุมมองที่ดีอยู่นะครับยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่อะไรแบบนี้เป็นต้นแต่อย่างที่บอกแหละการที่นิ่งเงียบห่างหายไปบางทีมันไม่ใช่แปลว่าเขาไม่รักไม่ได้แปลว่าเขาไม่โอเคไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีนะครับมันอาจจะบ่งบอกสัญญาณบางสิ่งบางอย่างก็จริงว่าความรักความสัมพันธ์มันดูแปลกไปเปลี่ยนไปหรือมันอาจจะแบบยังไม่ค่อยเหมือนเดิมแหละก็จริงแต่อย่าคิดไปว่าแบบเขาไม่รักอะไรแบบนั้นขนาดนั้นนะครับให้เราแบบโฟกัสว่าโอเคถ้าเกิดเขานิ่งไปเงียบไปบางทีเขาอาจจะมีสาเหตุบางสิ่งบางอย่างที่อาจต้องตัดสินใจต้องคิดต้องตกผลึกถ้าเราไม่ไปย้ำในเรื่องของความคิดของเขาหรือเราไม่ไปแบบ อะไรกับเขาจนเกินไปอ่ะมันน่าจะทำให้เขามีความรู้สึกว่ามั่นใจกับเราหรือถ้าเราให้กำลังใจเขาแทนอ่ะมันน่าจะดีกว่านะครับการที่เราคิดหรือเราตัดสินใจหรือทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดหรอกนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้แบบไปคิดว่าแบบในมุมเขาอ่ะคิดแบบไหนยังไงบางทีเราไม่ได้นึกเนาะหรือเราอาจจะนึกแต่เราก็อาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ว่าเขาคิดในมุมนั้นอะไรแบบนี้เราก็พยายามโฟกัสกับความรักความสัมพันธ์กับความรู้สึกของเราเป็นหลักก่อนก็ได้นะครับคำว่าโฟกัสไม่ได้แปลว่าเราจะเอาตามที่เราต้องการแต่แปลว่าเราควรต้องเติมเต็มความรู้สึกของเราเองไปก่อนนะครับการที่เขานิ่งการที่เขาเงียบนะครับแต่เขายังตอบเราบ้างหรือเขายังบอกว่า ขอเวลาสักพักหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรต้องรอดูไปก่อนนะครับบางทีแล้วอ่ะการที่เขาขอระยะห่างแปลว่า เขาเริ่มถึงจุดอาจจะอิ่มตัวหรือเขาอาจจะแบบเหมือนมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ต้องคิดต้องไตร่ตรองอย่างที่บอกไปเนาะว่าบางทีเขาก็อาจจะแบบอยากจะไตร่ตรองว่าอยากจะคิดอยากจะทำหรืออยากจะแบบไปต่อหรืออาจจะพอแค่นี้หรืออาจจะแบบเรื่องงานเรื่องอะไรแบบเนี้ยนะครับมันมีไพ่ใบนี้ด้วย Nine of Wands บางทีอาจจะเป็นเรื่องงานเหนื่อยเรื่องงานตัดสินใจ หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานใดๆนะครับแบบนั้นเป็นต้นแต่อยากจะบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องผลประโยชน์หรือเป็นเรื่องของความรักอะไรแบบเนี้ย คือจริงๆอยากจะบอกว่าถ้าเขาแบบเชื่อถือเรานะครับถ้าเขาเชื่อถือเราเขาก็จะปรึกษาเรา นะแสดงว่าอันนั้นเขามีปัญหาจริงถูกไหมเพราะเกิดเขาปรึกษาเราแต่ถ้าเขาแบบมีแต่เครียดเรื่องงานมีแต่ปัญหาเรื่องงานแต่เขาไม่เคยปรึกษาอะไรเราเลยนะครับนั่นแปลว่ามันมี2กรณี 1 เขาอาจจะไม่อยากให้เราคิดมากหรือเครียดตาม 2 เขาอาจจะแบบคิดว่าคุณอ่ะอาจจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรจะ ไม่ได้เป็นผู้รับฟังที่ดีหรือเขาอาจจะแบบเห็นว่าคุณอาจจะแบบ ช่วยอะไรไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะอันนี้เราก็ต้องแบบไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดประมาณไหนแต่ว่ามันก็มีอยู่2แต่จริงมีอีก1กรณีคือเขาอาจจะไม่ได้พูดความจริง ก็ได้เช่นกันเนาะแต่กรณีนี้อาจจะน้อยที่สุดนะส่วนมากมันจะเป็นเรื่องของการที่เขาอาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยพูดเพราะว่าเขาอาจจะแบบเหมือนคิดว่า คุณเองอาจจะไม่ได้ ช่วยอะไรเขาได้หรอกแล้วมันก็จะ มีปัญหาความทุกข์ใจกับสำหรับตัวคุณมากกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้น นะครับก็น่าจะเป็นแนวนี้แหละ คือไพ่เนี่ยอยากจะบอกว่าให้เราค่อยๆประคับประคองกับความรักความสัมพันธ์ไปมีไพ่เด็กถือเหรียญนะครับแล้วก็เด็กถือไม้ ถ้าเรามี passion ก็ประคอง passion ไปแล้วก็เด็กถือเหรียญหมายถึงคุณอาจจะต้องพยายามเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของ moment ความรักความสัมพันธ์ไปบ้างบางทีเนี่ยเราต้องค่อยๆเข้าใจปรับมุมมองปรับความคิดปรับทัศนคติใดๆเพื่อให้สอดคล้องกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดเราคิดไปอย่างเขาคิดไปอย่างต่างฝ่ายต่างคิดต่างฝ่ายต่างไม่แชร์กันแล้วมันก็ทำให้คิดกันไปคนละมุมมองความรู้สึกปัญหาสิ่งต่างๆก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้เพราะการไม่พูดกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องพยายามเปิดโอกาสแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับ คิดตัดสินใจทำอะไรเนี่ยต้องให้โอกาสกันและกันให้มากนะครับมันมีไพ่ใบนี้คือไพ่สามเหรียญสามเหรียญเนี่ยหมายถึงโอกาสที่ให้กันและกันหรือว่าเราก็ต้องพยายามเชื่อใจกันด้วยนะครับกับความสัมพันธ์บางทีแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเราก็เนกาทีฟกับความรู้สึกแหละเพราะเราอาจจะไม่ไว้วางใจหรอกว่าตกลงเขาคิดอะไรหรือเขาทำอะไรเราถึงนอยไง แต่ถ้าเกิดเรายังเปิดรับ ฟังอยู่ ถ้าเกิดมันมีเหตุผลพอที่เขาจะบอกหรือที่เขาจะพูดหรือที่เขาจะแบบ เคลียร์สถานะให้กับตัวเราอะไรแบบเนี้ยมันก็น่าหรือเคลียร์ความชัดเจนให้มากกว่านี้เราก็น่าจะแบบเปิดรับหรือพยายามปล่อยแล้วก็ให้เขาปรับให้เขาเคลียร์ไปเนาะแล้วเราก็ค่อยๆดูสถานการณ์ไปก็น่าจะโอเคอยู่นะครับถ้าเราให้โอกาสเขาเขาก็น่าจะให้โอกาสเราอยู่แหละนะครับกับการที่เขาจะเลือกเราเป็นตัวจริงหรือเขาจะเลือกเราในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะไปต่อกับเรานะครับเพราะเขาอาจจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราไพ่ใบนี้คือไพ่ Six of Pentacles Six of Pentacles แปลว่าเขาก็อาจจะยังเลือกเราอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะยังเลือกเราเพราะมันมีไพ่ The Empress ด้วยมันแปลว่าเขายังเห็นเราเป็นตัวจริงเขายังเห็นคุณเป็นคุณที่มีคุณค่าเขายังเห็นคุณว่าคุณยังเป็นอะไรที่ดีงามสำหรับตัวเขาอยู่เข้าใจเขานะครับอยู่ข้างเขาหรือ ให้ความ ปรึกษากันหรือบางทีอาจจะไม่ต้องปรึกษาก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้กับกันและกันน่ะมันก็น่าจะทำให้เขารู้สึกดีและประทับใจกับสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณมีนะครับเขาก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะเห็นคุณค่าของคุณเนาะอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าเราให้โอกาสเขาเขาก็จะให้โอกาสเรานะถ้าเราไม่นอยไปก่อนถ้าเราไม่ตัดสินเขามากเกินไปเราไม่นอยไปมากเกินไปแล้วเราไม่เปรียบเทียบมากเกินไปให้เขาคิดให้เขาทำอิสระกับเขาบ้างนะครับแล้วเราก็ไม่ยึดติดเกินไปถ้าเรารู้จักพยายาม balance สมดุลแล้วก็เปลี่ยนแปลงบางทีเนี่ยทุกอย่างอาจจะปรับและเข้ากันได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับและทุกอย่างน่าจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น มันน่าจะลงตัวมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ